วันนี้ก็โดนแน่
จีนแกจะทำอะไรอ่ะ
ก็เอาน้ำร้อนในกระมังเนี้ยไปเปลี่ยนกับของบูมไง
เหมือนจะมีเรื่องสนุกเลยนะแก
นี่ไงแกก็ให้เพียวไปจัดการสิ
แล้วให้ฉันจัดการอะไร
เฮ้ยเพียวเดี๋ยวเอากระมังเนี้ยไปเปลี่ยนกับของบูมนะ
นี่มันน้ำร้อนนี่
ใช่น้ำร้อนแบบนี้แหละลวกขาลูกค้ากำลังดี
ทีนี้แหละดูสิว่ามันจะทำยังไง
ได้เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ลูกค้าเชิญนั่งทางนี้นะคะ เดี๋ยวหนูแช่เท้าแล้วขัดเท้าให้นะคะ ลูกค้าแช่เท้าเลยนะคะ
อุ้ยทำไมมันร้อนอย่างเงี้ย
ฮะ น้ำร้อนไปเหรอคะ
นี่เธอจะต้มเท้าฉันหรือไง
อุ๊ย ร้อนจริงๆด้วย ขอโทษนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเป็นอะไรไหมคะ
ดูสิเท้าพองไปหมดแล้วเนี่ยไปเรียกเจ้าของร้านมาเลยนะจะรับผิดชอบฉันยังไง
สมน้ำหน้าเล่นกับใครไม่เล่น